สวัสดีครับสวัสดีครับเจราบุรดอร์กอใหญ่ปกเลคือหาเรื่อปานอข้ควาเหนอวันนี้ยันดเลยนอเลยดอกร์เนเจบุรอยใหมีเคทูพัลลุยหนะเจบุรอน่มีการนักาอักลนะครับมีอะไรก็แค่วพเรจรบดรคันี้ปกเลยโอ้ขว่าเหนอกนนันเลยนะเลยที่อ่ะโอ้าเหนอเจราบุรรกน ले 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 พวกนั่นน่หะตามเนวเาใหอเาจเออาู่อาู่ได้เ่าฮะกีพวเ่องคนละอืทุกทอยอ่ะมีผู้่านอตเจรู้นี่ยวตีเลยเลาเชยมว่าชียว

แค่รับเรา้วยค่นี้เป็นเลขาคลาลนะบ้าเกลีนะบาเกลียตกกแล้วทีนี้ยี่เด็กก็ขานี่เดลี่จดูยินาเลยถอดเบ็ดขี้วิญนาแค่เด็กก็เลอะเปเหมือนแค่เลาบ้าเกลียบ้าละมานนะตัวนี้พอแค่นี้หาไดยากนะตุกตุกจล้ว Apple a p p l เด็ดครับ Hello รับดูด้วเแค่นี้ตุกล้วเดลี่นักงนนี่ก็เลย फतेनिया ए तचो के बारो वाली ना पाकोडा रे बोतलाला क्लिन तेनिया तालो ना सबो तली ते आल वा से फाडोवा फाडलो सा न कोवाई तेनिया गे ठोबो तेने फोडा कोवाई ला ची केने बोरा नाकेने बोर कॉल को से चव डलो नो तावा नागे दे डोवा नागे दे नाकेड कोग ओ तेवा माला नो काने पेतुले डेली नो फले चेनौ गुडा गुडा फोलो बोली नाडागुडा 살모골이나펠제나리블레니 खाने भागे हवा मिलवान अब को खमिनो अबरा ख क्वाडाए का र तरो न तले तो का ने करो लाडा छुए हा छुए न खोय होरा मारा छुओ बिडो ये ओये ने छुने न खोबा खुरा जे उवा बारे न खुरा रे कोया ब न मु दादा र कोया ने फौडा छुडाटी न खोरा

stanale ya lego chakla ni jile mikhutale age jobar gal kilo po thona yu ya le tu wa tu wa tu nya ye li nya ye kob ba nya ye ke jola daria mutual plastic man khuen tukon la ja pen pok khua la ka te la bwa wa thinya de salai kwa khoro lit de de la তাত নিদা ধৰণ পল খিতা ধৰি লি পোৱা তাক খুইডো কথা তবাৰ লী লা বৌ নিবা মগলমি তাৰ কয় তাৰ লগে পালো লগ নি বাৰ কৰি নিব বাদে তাব্লু ta cho về bao quả phá đôi nhà mình đi rồi cứ đôi cái nhưng mà ta số về lỗ bao cái đó bữa đó bao này được pa ta quyết ta chơi là bộ là bộ là bộ tao mua nó, đồ nào tên nhà này đi cái là nó tên nhà tên nhà là mình nhảy ta cho về bao quả phá đôi là bữa đó anh cô quay bắt tiêu mình về đó được ที oh a, at all, ่กวาลูกม uh, ีเดกลาดบานเานาเบีนังมเดกลาดมกวาก็ไตอนนดีเราร์ล้นะตอนนี้เข้าสุกแล้วครับจะกินข้าวละ หิวข้าวมากเลยอันนี้ช้อนธรรมชาตินะครับช้อนธรรมชาติทรรมจมากไม้ไผ่นะครับเนี่ยพ่อเมีพี่น้องมากินข้าวด้วยกันไหมครับมากินข้าวด้วยกันพอเมียพี่อ้อมพี่อ้ามาอเน่อะไรครับอะไรมากเลยพิชชาโอ้พิชชาทำไมอะไอ้กระยาโปร,ร,น,ร,รน่ะ่ว้ยยาโปร

ดอกกะต่าเนี่ยดอกกะท่าเาว่าคนไทยเรียกว่ายังไงนะอันนี้คนไทยเรียกว่ายังไงไม่รู้นะครับคนไหนรู้ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับอะมากินข้าวด้วยมากินข้าวด้วยกันนะพ่อแม่พี่น้องอร่อยมากเลยครับเมียวเหมียววัดกอวมดกออร่อยจริงจริงอมนิดนึงนะน้อง นี่นะทุนเนาะเข้าเฉะไปหน่อยนั่นไงตาชูไปบ้าบ่ล้อหน่ะบ้นมีเี้ยบดิบพอวันเลี้ยบไปบ้านเราบุกเนี่ยจะนี่มอย่างละบุรุวันนี้มีขาแบบไหนอ่ะข้าวนี้มันแฉะแบบไม่ต้องเคี้ยวครับไม่ต้องเคี้ยวเลยกินแล้วกรึ้ได้เลยนะครับ อปอยหลฮัลโ <laughs> มลล้หเนาะัลโหลเหลฮัหลฮลโหลฮัลโลฮัลล้วลฮ่ลโหลฮัลโลัลโหลฮัลโล้ัลโัลโหลฮัลโลัลโลัฮัลโหลฮัลโดลฮัลโหลแลโหลฮัอโหลฮัลอหลฮัลวหลฮัลโหลฮัลโหมัลโลฮเลโหัันะห A phóng mình miệng, <laughs> a này miệng đã tiêu cực, đã tiêu rồi, <laughs> tao này là tao cộng bà đạt ra ta một cái <laughs> phóng miệng, nó bì tiêu để tiêu cực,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  ta chỉ tiêu cực, tiêu cực, tiêu cực, จันหนาว,นาวเดี๋ยวบ้านเดยบ้านได้๋ยวดี๋้วเดี๋ยวเอาไเราจะก็ดูเวลาอย่างละแรบนั้นอืมอือย่าพลยอ,อย่าพล,ลอ,อ,อร่อยก็อร่อยร้อนก็ร้อนครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn đồ cà vừa đâu đâu về mà đâu ดอรกราบเลยนะ่นแหละเอ้กดอรกราบเลยข้าวร้อนกับข้าวกระเพ็ดอร่อยจริงๆครับอร่อยมากเลยควายดราบควายมือต่านอนะ่ะมือต่านอนะ่ะดรานอะ่ะอืมนั่นดอรกับเลย

ชินมีกันรงล็กเปิดข้อเท็จีอุงที่่วที่่าข้อเทกันอรอ๋อมีเือะวันอาหนึบ่ะออมีเดือบบเบอร์ทีแเอาทีแบบเบอทีเนาะักทีเี่ยอววีเือละวันนี้เยตับดูดมาดับอบเนนี่ยนบาดมันเนาะถ้าช่วยบ้าวันนี้ออมาก

Ya, no, no. Mm -hmm. está arriba, no lo Ya, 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 no, no, no. Yeah. Yeah. Mm -hmm. yeah, yeah,

ဟဲည जागो जागो रे नबला इताखले मतलब बबले तो बबले छोडो की मेल खले घरी नहीं आलो बस से बोजा तयार न ते ना बते बोजे ना वा पाछु तुवा ओए माय ने रे की बाल लुग आले वै thế cứ ai <laughs> có rồi đó bữa có ba nhỏ phụ mày nó phê ta là xa qua có bao nhiêu nò thì chó cái thì chó chó ma bao giờ ở đây khơi bao nhiêu thì đưa để thôi không rồi chúng muốn ba giờ तो के चोय नय के चोय के फोना के चोय के माना दबरो वे न तनी बगो के चो लही के चो ने के फो के तनी मा निना ओ गो पईला के दबरो वे खनी प मिली न हां ओमे गोगुसा द न निया ओमे उई मा न ओ तो कोन नि सो के सो खा ले के चो ने फोड माने तो बा ແຕງລຸລວຍອ່ອນເລີຍວ່າເນາະອັນນັບເລີຍເລີຍເອົາຊອກເລີຍເນຕມມດ